สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอเกมสล็อต Rise of Apollo นะครับ เป็นเกมใหม่ล่าสุดของค่าย พี จี ครับ Rise of Apollo นะครับ เป็นเกมสล็อตหกริวหกแถวนะครับผม การชนะนะครับ เงินรางวัลจะถูกคูณตั้งแต่คูณหนึ่งถึงคูณห้าครับ ตามลำดับครับ เพิ่มโอกาสการชนะด้วยสัญลักษณ์ตัว Y ครับ เทพอพอลโลสีขาวครับ โบนัส special เปิดฟีเจอร์ฟรีสปินด้วยสัญลักษณ์ scatter อพอลโลสีทองสี่ตัวครับ Special ในเกมนี้ด้วย option Wild on the Way ครับผม เปลี่ยนจากสัญลักษณ์ทั่วไปเป็นกรอบสีเงิน กรอบสีทอง สุดท้ายกลายเป็น special ตัวเชื่อมต่อการชนะคือตัว Y ครับ ในทุกรอบใหม่นะครับ หลังจากสัญลักษณ์ใหม่ตกลงมานะครับ สัญลักษณ์กรอบใดๆที่เกี่ยวกับการชนะในรอบก่อนหน้าครับ จะถูกแปลงเป็นสัญลักษณ์ในแบบสุ่มนะครับ ซึ่งจะเริ่มต้นจากกรอบสีเงินครับ และสัญลักษณ์ใดๆนะครับ ที่ล้อมรอบด้วยกรอบสีเงินที่เกี่ยวข้องกับการชนะในรอบก่อนหน้า จะถูกแปลงเป็นกรอบสีทองครับ และในทุกรอบใหม่ หลังจากสัญลักษณ์ใหม่ลดลงมานะครับ สัญลักษณ์ที่มีกรอบสีทองใดๆที่เกี่ยวข้องกับการชนะในกรอบที่แล้ว จะถูกแปลงให้เป็นสัญลักษณ์ตัว Y ครับ เชื่อมต่อโอกาสชนะในเกมนั้นๆครับผม อีกหนึ่งความน่าสนใจของเกม Rise of Apollo นะครับ ก็คือการซื้อฟีเจอร์ฟรีสปินครับผม สี่สัญลักษณ์ scatter นะครับ จะพอสำหรับการเปิดฟีเจอร์ฟรีสปิน ซึ่งเราจะได้รับ สิบสอง ฟรีสปินครับ หาก scatter มากกว่า สี่ ตัวขึ้นไป หนึ่ง scatter จะบวกเกมฟรีให้เราทันทีครับ สอง เกมฟรีครับผม ระหว่างเราอยู่ในฟีเจอร์ฟรีสปินนะครับ ตัวคูณที่อยู่ด้านล่างวงล้อนะครับผม จะเพิ่มขึ้นเป็นคูณสาม คูณหก คูณเก้า คูณสิบสอง และคูณสิบห้า ตามลำดับครับ อย่างรีวิวนี้ผมซื้อฟรีสปินไป สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ ไว้มาดูกันว่าผมจะมีกำไรหรือว่าจะขาดทุน และดูเงียบๆนะครับผม ยังไงวะเนี่ย อีกหนึ่งความพิเศษของเกมนี้นะครับ ก็คือตัว White Blessing ครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนครับ จะเปลี่ยนจากสัญลักษณ์ธรรมดาเป็นตัว White เลยครับ ผมเรียกมันว่า Special พรจากพระเจ้าครับผม ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ว้าวว้าวว้าว ไม่ค่อยปลอมครับผม โอเคมาดูกันว่าจะได้รางวัลกันยังไงครับผม แหมท่านก็คงเกรงใจที่จะให้พรครับผม หนักๆหน่อยก็ได้ท่าน อพอลโล โอเคครับผม ตอนนี้ผมมองแค่เอาทุนคืนพอครับผม ลงทุนไป สองพันสองร้อย กว่าบาท ได้ทุนคืนนะครับ ขอบคุณพระเจ้า มีกำไรแล้วจ้า โอเคครับผม สวยๆไป ไหลไหมเนี่ย ลักษณะเหมือนมาต่อเนื่องด้วยคุณพระ ครับผม ตอนนี้มีรอยยิ้มแล้วครับผม ได้กำไรมาครึ่งหนึ่งแล้วครับ โอ้คุณพระ ผมห้ามไม่ได้จริงๆครับผม ผมห้ามไม่ได้ อ่า super mega win ครับ ก็จบการรีวิวของเกม Rise of Apollo แต่เพียงเท่านี้นะครับผม การเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ครับ แต่ถ้าอยากรู้เรื่องสล็อตต้องมาที่นี่ครับผม คู่มือสล็อต by Godfather ครับ อย่าลืมใกล้ อย่าลืมไลค์ อย่าลืมแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณจ้า นะจ๊ะนะจ๊ะ